ต้อง cannon ธรรมดา พี่ระวังมันอาจจะวิ่งไปหาพี่นะระวัง
อืมจะวิ่งไปหาพี่
เห็นแล้ว
น้ำไม่ตายพี่
ไม่ผมรู้สึกว่ามันมีคนวะพี่
ยัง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 
เดี๋ยว
ล่าล่าสุดฟ้า
ไอ้เฮียล่าด้วยการมุด
ใบดาร์กใช่
ไอ้เฮีย
เชี่ย storage นี้เราอันตรายจริงว่ะเชี่ยเอาไปแอบไว้ที่นึงก่อนก็ได้
อืม
ผมแอบหลังโต๊ะกับ
แอบบนเสากระโดงแม่งเลยปะล่ะ
โต๊ะเก็บหลัก
เอาไปแอบไว้บนเสา ไอ้เหี้ย
เรือมันอาจจะไหลวะพี่อาจจะต้อง anchor ทิ้ง
เอาเอาตอนไหนบอกพี่แล้วกัน ช่วงไหนตรงนี้หัวเรือจะโผล่นะตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้ตรงนี้แล้วกัน
หัวเรือโผล่นิดนึงอ่ะ
ก็อาจจะต้องแบบว่าส่องส่องมาที่เรือหน่อย ก็เดี๋ยวเอา anchor ขึ้นแล้วเดี๋ยวเอาหมุด
เรือกัปตัน เออหมุนเรือเอาตูดเรือมาทางนี้ดีกว่า
หลบไปตรงนี้
ตูดเรือสั้นกว่า
แต่น่าน่าจะไม่ได้นานขนาดนั้นมั้งแต่ว่า
ไม่รู้ทำกี่รอบอ่ะ
มันตีอะ
ไม่อันนี้คือเราจะ stealth พายไปเลยเนาะเพราะเรามีเรือ
ใช่ไปเดี๋ยวเลย
จัดไป
แต่ผมว่าอาจจะต้องส่องกล้องมาตรง Sea Dog Tavern บ่อยๆหน่อยแบบเช็คอะ
อืม แต่ละแวกนี้ดูแล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีเรืออะไรนะ
กลัวเรือแบบว่าแม่งเกิด Golden Sand หรือแซงเนี้ยเฮียเราก็แบบว่าเอ้ยฟอร์ดแดมเว้ยขับมา
เอ้าใครจอดอ๋ยู่นี่เนี่ย
จ้าเอ เออ
เรียบร้อยเราโดนรวบไม่รู้เรื่อง
เราแบบเราก็ได้ยินเสียงปืนก่อน
ประมาณนี้ได้ปะวะ
ได้ได้
อี ไปปลดเลยเตรียมของพร้อมยัง
แต่ตูไปดีพี่เนี่ย นะ
ฮะ
จะเสียงเดิมก็จะกอกแกกกอกแกกหน่อยๆอ่ะ
ใส่กระดูกเหรอมันกอกแกกนะ
เฮ้ยพี่ไปเปลี่ยนกระดูกกระดูกแดงมาพี่
ไปไปไป
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกระดูกเขียวเป็นบูดาเปสต์
เออเป็นปุณเบีย
เป็นแบบว่าไฟจราจรอะ
ทุเรศที่สุด ทุเรศที่สุด
เราเราต้องขยับเรือไปข้างหน้าหน่อยนะถ้าจะตรงเนี้ย
ได้ได้พี่พี่เดี๋ยว
ตรงตรงนี้ไม่ได้นะมันกลางไปอ่ะ
สไลด์เลยสไลด์เลย เฮ้ยได้ยินเสียง cannon
เฮ้ยเสียงยิงปืนใหญ่ อะไรวะ
ต่อไฟไงต่อไฟผมเช็คอยู่ มาไป
ตายหรือเปล่าดิตัวขึ้นขึ้นขึ้นเกาะ
มาแบบรอๆเลยกู
น่าจะได้แล้วมั้ง มาไป เชน
อุดดาเบ้
กิน
ดรอปดอกสมอนะแล้วก็เขียนขึ้น
อืม เออ
โอ้โหโคตรจ่อยอ่ะ กูบอกเลยศัตรูเห็นในผวา
โอ้ย
ไปไปมา
Are you ready? Let's go. พอพายใกล้ถึงปุ๊บเสียงไมค์ที่นั่นพูดเลยมึงว่าไง
เอา ไปหวานหลังเรือ
อะไรวะเนี่ย
รอเสียงเพลง Victory เท่านั้น
ไม่ได้ยินเสียงดีดคน
อุ้ย
ต้องเข้าไปชิดหน่อยชิดตรงนี้
บุดดาเบสไอสัตว์ แดงเหลืองเขียว ไอ้เหี้ย
มันบึ้มกันเผาด้วยวะ
บุดดาเบรด
มันจะเห็นนะมันไม่เห็นใครหรอกมันน่าจะเห็นผม
แน่ใจเหรอพูดอีกที ไอตัวท้องนั่นก็ใช้เล่นนะ อุ้ยเหี้ยมันยิงยับเลยนี่หว่าถังระเบิดมันไม่สนเลยเออ
เออมันไม่เซฟ
เออกลับกลับทิศพอ
ขึ้นไปบนเรือ ขึ้นไปบนเรืออะไรตอนเนี้ย
พอดีปะ เดี๋ยวพี่ต้องพายอ่ะเองจะได้โดดลงไปเร็วๆ เดี๋ยวพี่พายให้เพราะเดี๋ยวเองจะต้องไปบอดเรือมัน
โอเคพี่ เข้าหลังเรือกันดีกว่าไหมเข้าหน้าเลยเหรอ
เข้าหน้าเลย จะได้มีเหลี่ยมยิงก็เยอะ
โอเค ได้ได้
แหงนขึ้นไปมองกันเผื่อมีโขบลงมาไอ้เหี้ย
เออวิ่งวิ่งอ่ะ
ได้ละได้ละ
ผมว่าเตรียมไปเลยก็ได้นะผมรู้สึกว่าบอสใกล้ตายแล้วอะ ไปเลยก็ได้พี่
อ๋อเองจะไปขึ้นเรือมันก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ เพราะถ้ารอบอสตายมันก็ต้องเตรียมกลับมาเลยอยู่แล้วอะ
ได้เลย
ใครมา
เฮ้ยเรือมันหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง
มันจอดไกลพี่
เองเองจะ
เอาเลยเข้าไป
ใกล้
เองจะไปตรงนี้หรือว่าจะยังไง
มันจอดใกล้ไป
ได้ได้พี่พี่เข้าเข้าไปอีกนิดนึง
ตรงหินนี่นะหินเล็กๆเนี่ย
ได้ได้ได้
ไปเลยไปเลยไปขึ้นไปแอบเลย เดี๋ยวพี่รออยู่บนเรือ เดี๋ยวพี่โหลดเชนไว้เลยดีกว่า รอ
วิของหน้าเรือเยอะมากพี่
ก็ใช่ไปจมใครมาไม่รู้
มันเลเวลห้าตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
นี่มังกรแดงว่ะ
แรงแรงตัวแรงเลย มีใครอยู่บนเรือปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แสดงว่าตอนบอสมาไอไอตัวดื้อนี่ไอหัวโจกที่มันยิง cannon เล่นนี่ก็ขึ้นไปช่วยเพื่อนเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย snipe ระวัง
เฟรมรูดไม้
ครับ
เออตัดเสบียงมันนี่ตัดเสบียงมันนี่
ผมลดมืออยู่ สิบอันหมดละหมดละหมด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 
พอบอสตายพี่ยิงเลยนะพี่ยิงเรือมันเลยนะ โอเคปะ
โอเค
นี่ของกินมันไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวเฟรมพอบอสตายถ้าเฟรมกลางกลางใบเรือให้เรือมันชนนะ กลางกลางใบเรือทุกใบอะแล้วพอเรือชนเราค่อยดับสมอ
ได้ ได้
เรายังไม่พี่ตัดเสาเหรอ
ไม่มี trident มี trident บนเรือ
มาดิ
ตัดตัดช่วยก็ได้พี่แต่
อยู่ไหน
anchor ได้อยู่แล้วอะ
มากูได้แค่เดนเล่น นี่นี่เฟรมเดี๋ยวพี่รอชาร์จคนปีนบันไดเลยเว้ย มันวอนแวงได้อะ
อ๋อ
หวังว่าจะไม่มีใครเห็นผมนะ เพราะเนี่ยถ้ามันกลับเรือมาสักคนอ่ะมันน่าจะเห็นพี่แน่ๆพี่ไม่ได้แอบเลยพี่รอเลยอะเพราะว่าบอสน่าจะเจ็บหนักแล้ว
บอสตายก็คือเอาเลยอะเฟรม
ได้ได้ผมไปกางใบก่อน
ไม่มีกระโหลกแดงอีกหัวนึงด้วย
เฮ้ย
ไอ้นี่ไงดูสมุดกัปตันกูเช็คชื่อก่อนเลย นี่ โกเอิร์นล้านสามว่ะ
เฮ้ย
จบแล้ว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 
มาแล้ว
จะเปิดใบไหมจะเปิดใบก่อนไหมหรือยังไง
เปิดใบเลยเปิดใบเลย
พี่พี่พี่เริ่มได้เลยผมเปิดใบแล้วเดี๋ยวผม anchor
เปิดใบให้เรือชน เฮ้ยพี่ไม่ต้องเทไม่ต้องเทไม่ต้องเท
เอา
แค่ให้มันเสียเวลาเก็บใบพี่
แค่นั้นเหรอ
ไม่ทันละ
ใช่ จอดเรือเลย
ต้อง cannon ธรรมดาเดี๋ยว พี่ระวังมันอาจจะวิ่งไปหาพี่นะระวัง
อืมจะวิ่งไปหาพี่
ไม่เป็นไร
ผมยังไม่เห็นคนวิ่งมาที่เรือ
เอากุญแจไปซ่อนไว้สัตว์
วิ่งมาแล้วคนหนึ่งมันวิ่งมา
มีวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วพี่
ขึ้นทางขวานะพี่มันกำลังจะขึ้นทางขวาชาร์จขวารอ
โอเค เสียงอยู่
ชาร์จเลย
ไอ้อ้วนหน้าเรือไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่หน้าเรือ
อ้าวตายแล้วไอ้เหี้ย ขวาขวาขวาหมดเลยพี่มันมันมันวิ่งมาขวาสองตัวเลย ชาร์จรอชาร์จรอ
มองไม่เห็นเรือว่ะ
ซ้าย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 
เจ็บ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 
ซ้ายตายซ้ายตายซ้ายตายตายหมดตายหมดตายหมด
ขวาตายขวาตาย วิ่งไปเอาระเบิดนะ
ไปเลยไปเลยไปเลยมีจังหวะอยู่
ได้ได้ได้ ผมชาร์จไทเดนรอก่อน
ประตูยังไม่เปิดเลยบอสใต้ตรงไหนวะเฟรม
เดี๋ยวต้องเช็ค map
โอ้ยเฮียเรือโคตรถีบอ่ะ
ผมผิดกุญแจแล้ว ผมไป
กุญแจอยู่ไหน
เออ หันหน้าออกมาจากห้องบอสอยู่เลี้ยวขวาพี่อยู่ตรงพุ่มไม้อ่ะ
ข้างหน้าห้องบอสเดี๋ยวขวาพุ่มไม้
เรือจมแล้วนี่
ใช่ใช่อุ้ยผมจะบักกับเรือ มันกำลังวิ่งมาหาผมมัน black spawn นะพี่ระวัง
เจอแล้ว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 
ผมตายผมตาย black spawn สาม
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมค่อยเปิดประตูอ่ะบอสอ่ะ ผมจะซ่อนก่อน
เจอกุญแจแล้วใช่ไหมพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วซ่อนซ่อนแล้วซ่อนแล้ว
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมก็มุด
โอเคขึ้นขึ้นเกาะไอ้วันไอ้วันขึ้นเกาะไปหนึ่งตาเดี๋ยวพี่ขึ้นไปช่วย
ไม่ให้รอบก่อนใช่
เดี๋ยวผมเอาไปเอาเรือมา เมื่อกี้ผมมุดไปที่
หายไว้ก่อน
map table แล้วมันเก็บมาสามตัวไอ้เหี้ย
ไอ้วันกำลังขึ้น
ไอ้วันเจ็บ เอ้ยสองนัดไม่ตาย ไอ้วันสะพานสะพานพี่สะพานสะพาน
เห็นแล้ว
สี่นัดไม่ตายพี่
เอาไปละ
เอาทีละตัวพี่เอาไอ้อ้วนก่อน พี่ผมตัก
โดนน้ำเต็ม
เจ็บ
แตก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 
ผม ผมเหลือกระสุนนัดเดียว เจ็บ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  ตายอีกหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง กำลังไปหาต้า
ผมต้องไปรีก่อนกระสุนเห็นแล้วเห็นแล้วผมมาเดอร์ให้กระสุนหมด
โดนไปหนึ่งแตก
สวยสวยสวยหมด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 
เบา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 
หมดแล้ววะ
หมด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 
หมดแล้วสองตัว
หมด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  มากูไม่ให้รอบสอดอ่ะ
เปิดประตู
เปิดเปิดเปิดรอบ
เออมันมันก็ไม่ได้รอบนี่หว่าอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้รอบมันไม่ได้รอบ
โคตรสวยโอ้ยเฮ้ย เอาเอาเอาคนเรือมาเก็บสมบัติมันทันปะ
มันมีของเนี่ยวนผมกำลังไปพี่ค่ะอีกช่องหนึ่งจะถึงแล้ว
มีอยู่มีอยู่มีอยู่มีของอยู่
เดี๋ยวผม พี่ก็กองของรอเดี๋ยวผมดึงของเรือมัน
โอเคได้ได้
ผมผมระเบิดระเบิดระเบิดสตองหัวไว้ก่อนพี่
เฮ้ยไปไปไป
พี่ถอยก่อน
ไปไประเบิดเลย
อย่าแล้วน้องเขาก็ <laughs> ไม่เปิดก่อนด้วยนะ วิ่งมาที่เรือกันหมด กุญแจอะไรก็คือทิ้งไว้หมด
ว้าว ทิ้งกุญแจไว้ก่อนเลย พอมีเรื่องราวแล้ว
ไทเดน
ขายเสร็จโปรจะมาไง <laughs> พอแล้วพอแล้ววันนี้ วันนี้ถือว่ายุติ
ถ้าขาย ขายเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
ขายหมดแล้วเนี่ย อุ้ยยังไงบิ๊กเบาอีกแล้วแบเบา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 
ไม่บิกเหรองั้นเดี๋ยวเปลี่ยน
บิ๊ก
ไอ้ของโรบีบันเดอร์
ยิงทางซ้าย
บันเดอร์เราน้อยจังเลยอ่ะ
อืม ในนั้นก็น้อย
กระสุนปืนใหญ่เยอะไอ้สัตว์
รู้สึกมันมีอยู่อยู่ใน storage มั้งพี่นิดนึง
เรือเราแรงเวอร์
สตอเรจมีแต่นี่ระเบิดไฟ
อ๋อเหรอ
เรือแรงเวอร์
แปะต่อกลาง
โดนนะนะ
โดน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 สองห้าสองห้า
มันเปิดเสาหน้าแล้วเปิดไปหน้าแล้ว
ไม่ผมรู้สึกว่ามันเข้าคนวะพี่
ยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยซ่อมเดี๋ยวช่วยซ่อม
ทางงานพัง
ไปบอร์ดดิตั้งลงไปบอร์ดปะ
พี่พี่ผมก็นั่งผมซ่อมทางงานอยู่
โอเค
เดี๋ยวผมเอาของฝากไปให้มันด้วยบอดบอดไม่ได้มึงเนี้ย
โอเค เปิดไปหน้านะ
ตรงกลาง มันน่าจะจับร้อย
มีคนจะมาบอร์ดฮัลโหล กูอยากจะทาปูนมันขึ้นมาแล้วยิงว่ะ
ดักนะครับกินลูกซอง
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดแตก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 
เออยิงทางซ้ายพี่ยิงทาง
แสดงว่ามันโดนอันนี้ดิแคนนอนตรงน้ำอ่ะ
โอ้ย
ผมรอไปก่อน
ไปเลยไปเลยพี่เก็บไปหน้า
ที่ขีดอ่ะ นึงนะ
เฮ้ยเราใกล้เราใกล้นี่เราหาปูนได้นะ แต่หักโค้งเอาก็ได้ตามธรรมชาติ ยิงมาแล้วน้อง เฮ้ยเสาอ่ะ
อะไรอะไร
โดน
ซ่อม
โดนโดนสองโดนสองโดนสอง สาม
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ผมจับให้ จับให้
เฮ้ยทีวีได้ป่ะ
อุ้ย
ตีมอเตอร์บอลเนี่ย
เฮ้ยล็อกคนล็อกคนล็อกคน
มันยิงจะเข้าคนบ่อยมากอะผมรู้สึกได้
อ่ะแม่จริงแต่แม่จริง
เฮียเกือบแตก
ดูคำทำ
เปิดคืนคืนคืนทางงานแล้วตรงอ่ะ แต่พี่เปิดไปหน้าให้หน่อยดีกว่า
เสาร์หน้าผมเพิ่งซ่อมไปแค่เดียว
อ่ะแต่พี่ซ่อมซ่อมซ่อมต่อมีเวลาอยู่
พี่มีของดอกตรงนี้เยอะมากของตรงนี้พกพาเยอะมาก
ของสรุปของสรุปของสรุป สรุปมันเพิ่งจมไป
เฮ้ยมันกดไหม เรือรั่วอยู่นิดนึง
อะไรเดี๋ยวผมพี่
แล้วนะผมหาสภาพไปพี่ พี่อันนี้เทนยี่ห้าที่มือผม
อะไรยี่ห้านะ
เทนเทนเทน
เชนเหรอ
ใช่เทน
ผมวนไป
โดน
ถ้างั้นผมวนวนขวาออกไปก่อนนะพี่มันไม่บก
ได้ได้ส่งเวลาไว้ เดี๋ยวพี่ลงไปซ่อมให้เองขับเรือไว้ก็ได้เฟรม โอ้ยมันยิงยับเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าแม่นจริงหรือว่าอะไรของมันวะ
<laughs>
แต่รู้สึกได้เลยว่า
ขับรถสิบสี่อ่ะชื่อผมอ่ะ
เฮ้ยเสียงเงือกปะ เฟรม
ไม่ไม่ใช่
พี่ซ้อมให้เองดูเรือไว้
ผมอุ้ม storage นะผมอุ้ม
เองไม่ปิง
storage
เดี๋ยวกลับไปหาต้าพี่กำลังวนกลับไปน้อง
เคพี่
พี่ต้าเจอกันตรงโซวาเลนก็ได้พี่
โซเลียนเหรอได้ได้ได้
น่าจะโฉบง่ายกว่าอ่าน่าจะโฉบง่ายกว่า ตรงนี้แม่ง
อ๋อคือจะตีวงใหญ่เลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ต้องว่ายขึ้นก่อนเดี๋ยวโอเค
มันไกลไหมพี่พี่ว่าขึ้นเกาะทันไหม
ได้ว่ายขึ้นเกาะได้
โอเค
มันก็ขับตามตูดมาอยู่เดี๋ยวพี่เช็คเสาเช็คอะไรก่อนไง
มันกลางแค่ใบเดียว ตะล่อมตะล่อม
เราเปิดไปเต็มเลย
เฮ้ยแต่ โอเคไม่ถ้างั้นไม่ต้องแล้วพี่ต้าผมว่ามันมันไม่ตามมา
โอเคว่ามามาตามปกติเลยฮะ
อืมทางปกติดี
มันไม่ตามเหรอ
ตอนแรกนึกว่ามันมันกะมันกะตามไงกะอ้อมไกลเลย ชะลอนิดนึง
มีของอะไรเพิ่มเติมไหมตรงเนี้ย
ไม่มีพี่
น่าจะแค่ supply
ที่เหลือแบบเจ๊แล้วที่
ก็เอาเอาแค่นี้แล้วก็ไปไล่มัน
ผมผมเช็คถังแล้วพี่ของอยู่ในโซเลต
ไม่เหมือนเหมือนมัน ไม่ผมรู้สึกว่ามันขับออกว่ะ
ใช่อะดิ
เออใช่มันขับออก
เดี๋ยวขับตาม
มันมันมันไม่มีของอะไรอ่ะธงมันน่าจะธงกากา
ไม่รู้มีพูดด้วย
storage เปล่าหมดเลยตรงนั้นอ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องยิงอะไรปะ
ใช่
ไปเลยนะ
เนี่ยได้ธงละธงมาแชน
ถงสโลว์อะ
อ๋อเรือมันไปทางทะเลแดง เอ้าเรือมันหายไปต่อหน้าเลยมันออก
เอ้า
มุดเหรอ
ยู ยูแปด ยูแปด ยูแปดตรงไปเลย
มันมุดเหรอ
ไม่รู้ดิมุดเหรอมันเปิดฝ่ายอะไม่เห็นนะไม่เห็นหัวแดงเลย เฮ้ยถังระเบิด
ยูแปดเหรอ
ใช่พี่วงไว้อยู่ พี่วงไว้อยู่อ่ะ
ไม่มีนกเลย
มันมุดเลยดิ
ผมว่าชัดละพี่
มุดแล้ว
ผมว่าชัดละเพราะว่าถ้าคนเรามันออกเกมเรือจมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรือแบบค่อยๆจม
ไปดิมุดดิ battle ดิไป ใครเขียวไป
เฮีย
ล่าล่าสุดฟ้า
<laughs>
ไอเฮียล่าด้วยการมุด
ไม่รู้ว่า
<laughs> มึงจะหนีกูไปไหน
ไอ้เฮีย ที่เคยดู Star Trek ป่ะที่แบบว่า แบบว่าคนหนีอะแล้วมันมัน warp หนีไปอะแล้วก็ warp ตาม
อย่างนั้นเลยนะ <laughs> อ่าเอ้ย
ตลกอ่ะพี่
<laughs>
ถ้ามันเจอจริงมันก็หา
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฟรมเจอ
ไอ้เฟรม
เจอ
What the fuck ไอ้เฮียออกเจอ
<laughs> เอาเฟรมเจอปั๊ม พี่แจ็คเลี้ยวเดี๋ยวผมจะไป
จอยต่อ
ฮะไปไหน
ไม่เลี้ยวไงพี่
อ๋อเดี๋ยวโอเคโอเคเองจะเก็บใบ
ใช่เดี๋ยวผมเก็บใบพี่เลี้ยว
อ่างจอย เอ้ยผมเฟลเฟลจอยว่ะพี่ต้องอินไว้อะ
จอยจอยจอย stream ได้ปะ
ไอ้เย้ยเสือกเจอตอนไอ้เฟรมออก เดี๋ยวพี่จะรีบวิ่งไปหักพังงานะ
เอ้ยเฟรมมันมันชวนไม่ได้วะ
ต้องรอขึ้นก่อนป่ะ
จอยผมจอย
โหอย่างงี้เฮีย บิกสองคนไม่ไหวอะต้า เซิร์ฟแตก
เอ๊ะพลาดหลายที่อ่ะ
หักขวานะ
พี่ลองอินไว้ทีหนึ่ง
อ่ะ
จอยเจอ เออกำลังได้แล้วจอยแล้วจอยแล้ว จอยเจอ
เฮ้ยยิงทางซ้าย ใบดาร์กใช่
ไอ้เหี้ย
กีฬาริปเปอร์หนึ่งเหรอ
แต่ริปเปอร์หนึ่งอะแต่มันริปเปอร์หนึ่งอะ
เปิด
เทขัดคอเทขัดคอ
เปิดดิ
สองหน้าห้าสองหน้าห้า สองหลัง
เสาหักเสาหักหมดเสาหักหมดเสาหักหมด ไอเฟรมมายังเฟรม
กูหลบหรือว่ากูหลบกูหมด
ผมเก็บไปหลังให้พี่
มาแล้ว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 
เอาเลยพี่หักซ้ายอยู่เสามันหักหมดตอนนี้มันทั้งคู่
ไปอยู่เก็บไปอยู่มาหลัง
ต่อให้
หักซ้ายสุดกำลัง
ต่อให้
เฟรมต้องมายิงเว้ยเฟรมไม่ปิงอ่ะเดี๋ยวลงไปซ่อมให้
ต่อ ได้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  ยังไม่ได้เตรียมของ อ๋อ
เฮ้ยโดนเสาเสาหักอีกเม้มกูเม้มกูเม้มกูเม้ม
เสาข้างบนยิงครบ
ช็อตนี้กูเม้ม ขึ้นพังงา
ข้างล่างเคลียร์ข้างล่างเคลียร์ผมขับให้พี่พี่ยิง
หักอีกรอบ
เอาโอเคโอเคพี่ไปยิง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 
สอง สองหักสองหักสองหัก จับมันจับมันมันโลกมันโลกกลางกลางว่าว
ผมเพิ่มไปเรื่อยๆนะ
พี่เล็งคนพี่เล็งคนจับเสา พี่เล็งคนจับเสา มันสวนว่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง หนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยตายสองตายสองไอ้เหี้ย
ตา
บอดได้นะพี่
บอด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 ผมหมุนผมหมุนแล้วผมหมุนแล้วบอดได้บอดได้บอดได้
ไปเลยไปเลยไปเลย เอา
เอา
แม่งจมเลย
ยิงอ่ะ
เช็คชื่อดิเช็คชื่อเด็กตัวไปเช็คชื่อเด็กตัวไปเช็คชื่อ
จมแล้ว
ผมผมไปเช็คชื่อให้
เช็คชื่อเช็คชื่อเด็กๆเช็คชื่อ
ไหนวะไปสำเนาดิ
ชื่ออะไรเนี่ย เคิร์ดพิษอ่ะใส่เคิร์ดพิษอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หาไม่เจอ
มันอยู่มันอยู่ใต้เรือมันอยู่ใต้เรือ
ไหนวะพี่
มันอยู่ใต้เรือไปแล้ว